เช้าในวันนี้เป็นเช้าที่ดีนะครับผม สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็ โอ้ย ซื้อได้อย่างเต็มปอดได้แล้วนะครับผมมันเขียวเขียวนะเขียวมาสองวันแล้วนะครับผมเอานี้วันที่สองที่มันสีเขียวนะครับผมก็คือแบบโอ้โหเด้งจากขุมนรกกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วอย่าลืมว่าไปซื้อแกรเน่มากินกันนะครับผม เอาไว้กินนะ อันนี้ไม่ได้เอาไว้ดม ดังนั้นแล้วนะครับผมใช้อย่างให้ถูกต้องด้วยนะครับผมเอาไว้กินกับกาแฟอร่อยนะโอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่านะครับผมคือข่าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพวกนักเทคนิคเนี่ยเขาจะไม่ค่อยดูข่าวกันหรอกนะครับผมก็เขาก็ดู price action กันนะถ้าเกิดว่ามันผิดทางก็คัดออกก็แค่นั้นเองนะไม่มีอะไรมากนะผมโอเค ก็สถานการณ์ในวันนี้นะผมเป็นบิตคอยน์ที่สีเขียวนั่นเองนะผมเอาถามว่ามันเป็นอะไรงั้นเหรออถามว่าตรงนี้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 อ่ามองได้ว่าเป็นเขาเรียกว่า head and shoulder แบบกลับหัวนะครับผม ซึ่งมันเกิดใน time frame day ดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับผมคืออันนี้อันนี้ยกด้วยใช่ไหมอันนี้ก็ยกด้วย มันก็เริ่มทำงานแล้วนะครับผม สิ่งที่มันจะขึ้นใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นเนี่ย มันจะต้องมาวัดเป้าตรงนี้ก่อนนะถ้าเกิดว่ามันเบรกเส้นนี้ไปนะผมเบรกเส้นนี้ไปเรียบร้อยนะอ่าเราเจอกันแถวๆบริเวณสักห้าแปด ห้า ห้า สี่ ห้าสี่แปดนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะเจอแนวต้านอยู่แถวห้าห้าเก้าก่อนห้าศูนย์เก้าประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วไปถึงจะขึ้นไปถึงตรงนี้นั่นเองนะก็เราก็ดูอ่า previous นะครับผม previous ดอยคือวิธีเนี้ยมันก็ใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอ่ามันก็มีหลาย ๆ ปัจจัยนะครับผมที่สำหรับในการดูอะเนาะอืมโอเค สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมในเมื่อวานเนี่ยมันหลุดลงมาช่วงประมาณสักอ่าเส้นนี้นะครับผมคือผมเอาเส้นเหลืองเนี่ยมาแปะไว้ก่อนนะครับผมก็คือมันเป็นเส้นแนวรับสำคัญนะครับผมแล้วทีเนี้ยมันลงมาแล้วขึ้นไปกลับมาขึ้นไปตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นแนวต้านสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นแนวรับเดิมนะครับผมแล้วก็มันผ่านมาแล้วผมแต่ว่าเราต้องดูพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนแถวเหนือเหนือตรงนี้ได้นะผมก็เป็นสัญญาณที่ดีนะผมสำหรับที่มันเป็น bullish นั่นเองนะก็คือขึ้นมาเนี่ยแต่ไอ้เจ้า volume เนี่ยมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วยนะเผื่อแบบมันแบบลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสวิงนะครับผมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมคือตอนเนี้ยมันยังไม่กลับตัวเป็นขาลงนะครับผมเพราะว่า อาร์ เอส ไอ กับเทรนเนี่ยมันเพิ่งมาชนกันแล้วก็เด้งขึ้นกลับไป โอเค เรามาดู สี่ ชั่วโมงนะผมเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมอ่าเป็นแท่งอภินิหารนั่นเอง ก็หัวตรงนี้หัวตรงนี้อ่าโอเค ตอนนี้มันชนมานะครับผมในวันอ่าวันที่ สิบห้านะวันที่ สิบห้า แล้วก็เวลา สิบ โมงใช่ไหมคือช่วงเวลาอัดตอนนี้นะผมมันชนกันอยู่นะครับผมแต่ผมคาดว่านะถ้าเกิดว่ามันชนอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ได้สูงมากนักนะครับผมผมเชื่อว่านะมันจะต้องลงมาแถวๆประมาณสัก สี่สิบสอง ก่อนนะผมมันไปมันไปที่ไหน มันจะต้องลงมาก่อนนะครับผมเบรกเส้นไหนต้องกลับไปเส้นนั้นก่อน แล้วก็สะสมพลังขึ้นเบรกขึ้นไปแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็อาจจะทำให้เห็นตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่ามันเบรกเลยเนี่ยมันจะต้องอ่าเจอตรงนี้เราก็กลับมาตรงนี้อ่าแล้วค่อยๆขึ้นไป test ตรงนี้ต่อประมาณนั้นนะ BTC นะครับผมเรามาดู dominant กันนะผม dominant เนี่ยเอ่อมีการแบบอ่าลดลงนะครับผมพอเพิ่มขึ้นเสร็จปุ๊บมีการลดลงอย่างต่อเนื่องตรงนี้อ่าสองสองเส้นแล้วนะครับอ่าดู time frame หนึ่ง day ก่อนเถอะ time frame time frame หนึ่ง day เนี่ยก็อ่ามีมีการไม่ขยับนะครับผมของเจ้าตัวอ่า dominant กันนะก็ส่งสารสัญญาณที่ดีนะผมที่เงินเนี่ยจะไปเอาคอยนะถ้าเกิดว่าเอาคอยเนี่ยมันบวกขึ้นมานะผมแสดงว่าบิตคอยเนี่ยคนเอาเอาคนเอาบิตคอยเนี่ยไปซื้อเอาคอยอ่าสิงสังเกตดูนะผมอ่าโอเค ขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงมาอ่านี่นะผมมาแตะเส้นตรงที่ผมแปะไว้พอดีเลยนะผมก็คือเส้นตรงนี้นะโอเคสี่ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นมั่งนะครับผมสถานการณ์ของเอาคอยตอนนี้นะผมกำลังที่จะเบรกเส้นนะครับผมเบรกเส้นตรงนี้อ่าเบรกเส้นตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นการ correction อ่า A B อะไรก็ว่าไปนะครับผมตรงนี้อ่าลงมาให้มันเบรกเส้นตรงนี้นะผมก็ผมถึงจะยืนยัน confirm ได้ว่ามันจะขึ้นแล้วนั่นเองนะผมการขึ้นของมันเนี่ยมันจะต้องเบรกเส้นตรงนี้อ่าหัวตรงนี้นะครับผมก็คือท้องช้างนั่นเองเนี่ยเห็นว่าตรงนี้กับตรงนี้ แล้ว อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะผมมันก็ยังไม่ค่อยสูงมากนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการย่อลงมาหน่อยนะครับผมก็คืออาจจะเลาะย่อลงมาตรงนี้แล้วค่อยขึ้นต่อนะครับผมอ่า Stoch อาร์ เอส ไอ มันฟ้องอยู่เนาะเออก็ว่ากันไปสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยก็ของเอาคอยหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรนะครับผมโอเค เรามาดู สาม ใบเถากันนะครับผม ETH BNB และ Solana นะครับผมเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมอ่าถามว่าตอนนี้ผมมองว่านะ ETH เนี่ยนะผมก็กลับมาเป็นขาขึ้นเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่มันหยุดการลงที่เส้นนี้นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมอันเนี้ยน่าจะเป็นการย่อสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ ETH แล้วทีเนี้ยมันก็เบรกเส้นแถวนี้อ่าไม่มีการ sideway ขึ้นไปตรงนี้เจอเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับผมใน time frame สี่ชั่วโมง ก็เป็นสัญญาณดีนะครับผมที่มันจะขึ้นไปแล้วนะครับผมอ่าโอเค ผมให้ setup เลยนะครับผมก็คือ setup เนี่ยก็กด long position ใช่ป่ะ ถ้าผมมองนะครับผมก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดซื้อใช่ไหมแล้วตรงนี้คือ stop loss นะครับผมแล้วอันนี้ก็คือขึ้นไปอย่างต่ำอย่างต่ำก็คือช่วงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะผมก็ถือว่าเป็น risk reward ที่คุ้มอยู่นะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดซื้อตรงนี้นะก็ต้องรอย่อนิดนึงนะครับผมสำหรับ BNB นะครับผมก็เช่นกันนะครับผมมีการเบรกขึ้นมาแต่ว่ามันต้อง test เส้นตรงนี้ก่อนนะครับผมซึ่งเอาง่ายๆเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าไอ้สองเส้นนี้นะครับผมลงมาตรงนี้เบรกเส้นตรงนี้ให้ได้นั่นเอง ถ้าเกิดเบรกเส้นตรงนี้แล้วยืนอยู่อีก สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ให้สามารถซื้อ follow buy ไปได้เลยนะครับผมอ่านี่ตรงนี้อ่าโอเค แล้วอย่าลืม stop loss ด้วยนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่ามันลงมา test แถวๆนี้อ่ะโอเคอันนี้คือ stop loss stop loss ก็คือช่วงประมาณ สามสิบเก้า ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยก็จะประมาณสักอ่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมขึ้นมาตรงนี้โอ้โหรวยระยับเลยทีเดียวนะครับผมนี่ประมาณนี้นะต้องมี stop loss ด้วยนะครับผมโอเคต่อไป Solana นะครับผม Solana นี่ก็คือชนแนวต้านตรงนี้อยู่นะครับผมก็รอให้มันชนแนวต้านตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผมแล้วเราก็กดลงไปเลยนะครับผมก็อันนี้ ถามว่าทำไมต้อง long position ก็ซื้อ spot ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคแล้วเจอแนวต้านตรงนี้แล้วกัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอารอช้าแต่ชัวร์หน่อยนะผมก็รอให้มันย่ออีกหนึ่งรอบนะผมก็คือช่วงนี้เออมันเบรกเส้นไหนแล้วก็เราต้องไปเส้นนั้นก่อนนะครับผมโอเค stop loss เนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณสักเอ่อเก้าสิบ เก้าสิบ ดอลนะผมแล้ว take profit เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลเข้า position ที่ เก้าสิบแปดจุดสองแปด ดอลนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะตั้ง stop loss ด้วยนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแบบร่วงชิบหายไวปวกนะถามว่าเล่นเท่าไหร่ดีครับผมถ้าเกิดว่าคนเล่น future เนี่ยผมมองว่า ห้าถึงสิบ เอ็กซ์ เนี่ยกำลังดีนะครับผมคือ สิบ เอ็กซ์ เนี่ยไม่ค่อยแนะนำแหละอย่างน้อยสุดนะคือ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ไปเล่น margin ใหญ่ๆแทนนะครับผมก็สบายๆ easy โอเคต่อไปเป็น Luna นะผมลูกรักของผมนะผมตอนนี้มีการเบรกขึ้นมานะผมเบรกเส้นขึ้นมาออกมาหายใจแล้วเนี่ยเรียบร้อยหายใจแบบฮ่อพี่ผมจะขึ้นแล้วอ่ะปล่อยให้ผมขึ้นได้ไหมจะขึ้นแล้วเหรองั้นแกก็ลงมาก่อนนะโอเคการลงของมันเนี่ยนะผมอีกสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องให้มันลงมาเส้นนี้ก่อนให้มัน confirm ว่าเออมันหยุดแค่นี้นะผมก็ประมาณห้าสิบสามนะ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสอง นะผมถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นตรงนี้นะผมเราก็สามารถอนุมานเลยนะผมว่ามันจะขึ้นแล้วนะผมโดยการกดอ่า long position ตรงนี้อ่า stop loss อยู่ตรงไหน stop loss อยู่ตรงนี้นะผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่อเขาเรียกว่าไง risk reward นะครับผมถ้าเอาเต็มๆเลยเนี่ยตอนนี้ risk reward มันยังไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะครับผมนะก็รอย่ออีกหน่อยนึงใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าเกิดว่า stop loss เราอยู่แค่นี้ใช่ไหมเอออันนี้ก็เริ่มคุ้มแล้วนะครับผมนะก็ให้มันสวิงมาหน่อยๆนิดนึงนะก็คือถ้าเกิดว่าเรารับตรงนี้เรา stop loss ตรงนี้อ่า stop loss อันเลยนิดนึงนะครับผมอ่ะให้มันทิ้งช่วงสวิงได้นะผมก็ถือว่าโอเคเนาะสอง สองเท่าได้อยู่ใช่ป่ะสอง สองต่อหนึ่งมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทนเขียวได้เนี่ยเราก็จะเห็นเส้นนี้นะผมเป็นอ่าเส้นเขาเรียกว่าแนวต้านสำคัญนะผมก็คืออยู่ที่ช่วงประมาณหกสิบหกดอลนั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Luna สำหรับ DOT นะครับผมเอาที่จริงนะผมมันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นนะแต่อนุมานเลยนะผมว่าไอเนี่ยมันลงสุดแล้วนะก็คือถึงช่วงประมาณนี้นั่นเองนะผมนะก็ ถ้าถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมก็ลองให้มัน ทำแบบรูปนี้ก่อนนะผมก็คือพักพักตรงนี้พักใช่ป่ะเป็น head and shoulder แบบกลับหัวนะแล้วก็ให้มันขึ้นมาช่วงประมาณโซนตรงนี้ก่อนนะครับผมก็ ต้องดูสถานการณ์ต่อไปนะผมว่าเจ้าตัว DOT เนี่ยมันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือยังนะผมซึ่งการกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องเบรกเส้นนี้ก่อนนะครับผมเส้นนี้เส้นใหญ่ๆเลยตรงนี้นะผมก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมสำหรับ DOT โอเค EGLD นะผมอย่างที่ผมบอกเลยนะผมว่ามันจะต้องเบรกเส้นออกมานะโอเคตอนนี้นะผมมันเบรกเส้นออกมาเรียบร้อยแล้วนะผมก็มีการ test ฐานตรงนี้ก็อาจจะมีการ sideway แถวๆนี้ก่อนบ้างนะครับผมก็ช่วงประมาณช่วงเนี้ยเออเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยน่าจะยัดรับอยู่นะครับผมก็ อ่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะผมมันยังไม่ถูก reset แบบทั้งหมดเลยนะ ต้องให้มัน reset ก่อนนะผมก็ลงลงไปเรื่อยๆเนาะสำหรับ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับผมก็คือรอให้มัน reset ก่อนเนาะแล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้นะผมก็กับเส้นส้มตรงนี้ มันยังห่างกันอยู่นะผมก็ให้มันลงไปปุ๊บชนกันก่อนถ้าชนกันเนี่ยค่อยมาดูกันว่าเบรกลงหรือเปล่านะครับผมนะประมาณนั้นนะเนาะนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมสำหรับ EGLD ต่อไปเป็น AVAX นะครับผม AVAX นี่มีการแหกเส้นมาเรียบร้อยนะผม time frame day เนี่ยแล้วทีเนี้ยมันมีการที่ว่า แตะเส้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมก็มีการเด้งเส้นกับแนวรับตรงนี้นั่นเองนะผมก็เป็นการเบลที่ดีนะครับผมก็คือมีการชนเส้นตรงนี้พอดีเป๊ะแล้วนะครับผมก็มีการชนตรงนี้ด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเป็นกรอบที่ว่ามันจะต้องเบรกลงขึ้นไปก่อนนะผมซึ่ง time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ทำการเบรกไปเรียบร้อยแล้วผมอาจจะขึ้นไปถึงช่วงประมาณแปดสิบแปดก่อนนะครับผมแล้วตกลงมาถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บน แปดสิบสามจุดสี่ ได้นะผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีสำหรับในการกลับตัวนั่นเองนะผมอ่ะต่อไปเป็น Rose นะผมมีคนถามนะผมว่ามันเข้าได้หรือยังนะผมก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใคร เล่น spot นะผมสายถัวเนี่ยก็จะซื้อประมาณช่วงประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้า นั่นเองนะผมก็เรียบร้อยมาหนึ่งรอบแล้วแล้วทีเนี้ยนะผมมันจะต้องกลับเข้าเส้นถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสี่ชั่วโมงอ่ะเราจะต้องมาดูกันก่อนนะผมว่ามันจะกลับเข้าเส้นหรือเปล่านะผมซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเส้นโซนสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่ามันสาย short สาย long นะผมก็ ดูกันก่อนนะผมว่าไอเนี่ยมันจะเบรกได้หรือเปล่านะผมถ้าเกิดว่าอยากจะเปิด position เลยนะผมจุด stop loss จะอยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็จุด take profit ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะผมก็สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะถ้าคูณสิบเข้าไปนะเออก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมก็รอให้มันสวิงแถวๆนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุด low ตรงนี้นะผมก็ปล่อยมันไปก่อนนะผมก็ผมมองว่านะเออมันน่าจะเบรกได้แหละใช่ป่ะแต่ว่าต้องรออีกประมาณสี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะผมก็เพื่อความชัวร์นะครับผมว่ามันจะกลับไปขึ้นไปแล้วนะครับผมโอเคต่อไปเป็น SAND นะผม SAND นี่ก็เส้นเยอะอยู่พอสมควรนะเอาเป็นว่าตอนนี้นะผมให้สี่ชั่วโมงหน้านะผมเบรกเส้นตรงนี้ก่อนเราเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะผมซึ่งการเบรกตรงนี้นะผมถามว่าถ้าเกิดว่าเบรกแล้วเนี่ย เบรกแล้วนะแล้วมากลับมายืนตรงนี้นะผมเราค่อยกดรับซื้อก่อนก็ได้นะแล้วทีเนี้ย จุด stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็จุด take profit จริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะผม risk reward คุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ bet ก็เรื่องของคุณเลยแล้วกันนะแต่ว่าถ้าเกิด อยากจะดันขึ้นไปตรงนี้นะผมถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอะเนาะ เออเพราะว่าถ้าเกิดว่าจุด stop loss เนี่ยมันจะต้องทำอ่า new low ถูกป่ะอืมเราก็ต้องรอก่อนนะผมว่าให้มันขึ้นไปตรงเบรกเส้นตรงนี้ก่อนนะผมสัญญาณสี่ชั่วโมงแล้วก็กลับเข้ามาตรงนี้วกกลับมาอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่ารับอยู่ใช่ป่ะก็ขึ้นไปต่ออันนี้ก็จะเป็น Dow Theory อ่ะขึ้นไป high lower lower high ประมาณนั้นนะครับผมก็ รอกันต่อไปนะรอให้มันเบรกเส้นจริงๆก่อนโอเค GALA นะผมอันนี้คือยังไงเดีย <laughs> มันกลับเข้ามาเส้นตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะผมก็อย่างที่ผมบอกไว้ตามไว้นะผมก็ตามนั้นเออ GALA ช่วงนี้ก็เล่นง่ายๆนะผมเออมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันอยู่แนวรับอ่ะผมก็บอกไว้แนวรับมันอยู่ตรงนี้นะผมใครที่กล้ารับตรงนี้นะผมก็เอ่อกำไรตัวแตกตายแล้ว <laughs> ตอนนี้อ่ะโอเคจริงๆแล้วเนี่ยนะผมก็เกิดอ่าเราเล่น time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออเราน่าจะ ต้องกลับมาก่อนใช่ไหมถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดชนชนเส้นตรงนี้นะผมมันจะกลับลงมาก่อนอ่าช่วงประมาณสัก ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก่อนนะครับผมแล้วค่อยขึ้นไปต่อนะเออแล้วก็จะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า ศูนย์จุดสี่ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่านะมันจะขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสี่เจ็ด เลยนะผมรอบนี้ นะจนถึง ศูนย์ เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าสอง ซึ่ง ศูนย์จุดห้าสอง นะผมก็เป็น น่าจะเป็นสามขึ้นสามนะผมตรงเนี้ยขึ้นหนึ่งลงสองอ่ะอันเนี้ยสามถ้าเป็นสามย่อยเมื่อไหร่ตรงนี้นะผมก็ขึ้นไปถึงประมาณ ศูนย์จุดแปด ได้นะผมก็ยังได้ถ้ามันเป็นสามจริงๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู time frame week เลยดีกว่านะผมซึ่ง time frame week เนี่ยมันจะดูง่ายกว่านั่นเองนะผมโอเคอันนี้ถ้า อนุมานเลยนะผมว่าอันนี้ขึ้นหนึ่งลงสองใช่ป่ะอันนี้สามอันนี้อาจจะเป็นลงสี่อันนี้ห้า ห้าอาจจะเป็นห้าแล้วก็ได้นะผม เนี่ย ถ้าเกิดห้าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเส้นใหญ่กว่าสามถูกป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราวัด อ่าเส้น time frame week นะผมเราก็จะอ่าได้เต็มที่นะผมก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า อะไรประมาณนี้นะผมก็หนึ่งดอลหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมเออ ถ้าเกิดว่ามันเพิ่งถึงหนึ่งดอลได้นะผมก็อาจจะมีการเกิด divergence ใน time frame เอา week ก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่า time frame week เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าว่า time frame day เนี่ยผม confirm แล้วนะครับผมว่ามันกลับมาตัวมันเป็นขาขึ้นแล้วมันยังไงก็เป็นขาขึ้นอยู่แล้วอะเนาะเพราะว่ามันมัน higher low higher low อย่างขนาดนี้นะครับผมใช่ไหมเอออันนี้อาจจะเป็น higher low อีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคเรามาข้ามดูวันกันเลยดีกว่านะผมวันนี้ก็เอ่อ lower low ไอ้ lower high นะผมก็ประมาณนี้อ่ะลงมา test ตรงนี้เหมือน Bitcoin เลยนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเส้นเนี้ยมันขึ้นเล็กไปหน่อยนะครับผมก็เลยแบบยังไม่ได้ confirm ว่ามันเป็นขาขึ้นนะเนาะอ่าแต่ว่ามันมีการรับตรงนี้ใช่ไหมมันไม่ทำ lower low ถูกไหมก็คือดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมสำหรับในการเข้าของอ่าวันนั่นเองนะคือช่วงเนี้ยถือว่าสวยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นสั้นๆนะผมก็สามารถเล่นได้นะคือถ้าเกิดว่าเราดูดูกันแล้วนะครับผมตรงนี้นะผมอ่าเราก็กด long ตรงนี้ใช่ไหม stop loss เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแล้วก็ take profit เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คุ้มอยู่นะครับผมนะประมาณนั้นโอเคสำหรับ เค ดี เอ นะครับผม เค ดี เอ นี่ก็มีการยก low ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วทีนี้มันชนเส้นตรงนี้ลงมา test ฐานตรงนี้แล้วเอาอยู่มันเอาอยู่ตรงนี้นะผมแสดงว่าตรงเนี้ยมันกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะผมเป็นขาขึ้นเออดังนั้นแล้วนะผมก็ตรงนี้คือโซนที่เขาเรียกว่าถือว่าสวยนะผมสวยมากเลยนะครับผมอ่าแล้วทีเนี้ยถามว่ามันจะชนเส้นไหมมันก็ชนเส้นแถวๆประมาณสิบดอลเนี่ยแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันพุ่งต่อเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงสิบเจ็ดดอลได้เลยนะครับผมเนี่ยประมาณนั้นอ่าสำหรับ Flux นะครับผมก็ขึ้นมาสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผมก็ถามว่าขาขึ้นหรือยังก็ขึ้นแล้วนะครับผมก็มันเป็นการ confirm ขาขึ้นเรียบร้อยอ่าโอเคมีการยก low ใช่ป่ะแต่ว่าทีเนี้ย high เนี่ยมันจะต้องเบรกตรงช่วงประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ก่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเบรกเรียบร้อยเนี่ยก็ไปเจอกันช่วงประมาณสักเออนี่เลยนะผม สองจุดแปด ซึ่ง สองจุดแปด เนี่ยก็จะเป็นท้องช้างอะไรประมาณนี้นะผมแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะผมถ้าเกิดว่ามันจบเส้นนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันคืออ่าเฮอ่าไม่ใช่ดิอ่าเขาเรียกว่า cup and handle นั่นเองนะผมว่าขึ้นไปถ้าเกิดว่าอ่านี่ประมาณนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมอนุมานไว้นะครับสำหรับ Celo นะผมก็เป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะสวยนะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันเกิด lower low มาตลอดนั่นเองนะผมก็แปลกๆนิดนึงนะผมแต่แต่ อาร์ เอส ไอ นะผมมันทำ higher high ใช่ป่ะ lower low higher high อันนี้เขาเรียกว่าสัญญาณ divergence ดังนั้นเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณกลับตัวตัวหนึ่งแล้วนะครับผมหรือไม่ก็พักตัวนั่นเองก็รอให้มันทำแบบอย่างนี้ก่อนนะครับผมยก low ก่อนนิดนึงนะอีกอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็ถึงจะ confirm ได้ว่า Celo เนี่ยจะกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมโอเคต่อไปเป็นอะตอมนะผมหรือเขาเรียกว่าเป็นอ่าคอสโมสนั่นเองนะผมคอสมอสนะครับผมอ่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้อ่าน่าจะลงจบเรียบร้อยนะครับผมสำหรับใน time frame หนึ่ง day นะครับผมเนี่ยก็ผมมองว่าตรงนี้มันทำ higher high ใช่ป่ะอ่า lower high นะครับผมอันนี้ lower low นิดหน่อยนะก็เป็นสัญญาณ divergence เล็กๆนะครับผมแล้วก็มีการเบรกเส้น test ฐานอ่า test ฐานตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะผมก็เป็น double bottom นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเบรกเส้นนี้เมื่อไหร่นะผมก็ช่วงประมาณสัก สามสิบเอ็ด ดอลนะครับผมก็ confirm อีกหนึ่งตัวนะผมว่ามันเป็นขาขึ้นนั่นเองนะผมเอ่อก็รอให้มันขึ้นมาเกินเส้นนี้ก่อนละกันนะครับผมถึงจะเอา follow ไปได้นะดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณดีอยู่นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยยี่สิบเก้า ดอลเนี่ยมันจะต้องเบรกขึ้นมาก่อน ถ้าเกิดว่าเบรก ยี่สิบเก้า ดอลปุ๊บใช่ป่ะเราก็สามารถซื้อได้นะครับผมประมาณนั้นอ่ะโอเคเรามาดู long position กันนะครับผมอ่ะโอเค stop loss เราจะอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้นะผมก็คือจุดที่มันจะทำ lower low นะครับผมอ่ะโอเค test ลงมาตรงนี้อ่ะต่อรองราคานิดนึงแล้วก็ชนเส้นถ้าเกิดชนเส้นก็ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคปิดท้ายมาอ่า ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผม ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดนี่เลยนะครับผม divergent นี่ divergent มาแล้วนะครับผมเอ้ยมันต้องวัดข้างล่างสินี่นะครับผมก็สังเกตดูนะผมตอนนี้เนี่ยมันเกิด divergent เป็น bullish นั่นเองนะผมซึ่งราคาเนี่ยมันเกิด lower low ถูกป่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอเนี่ยมัน higher high เนี่ยมันก็มีการกลับตัวบ้างอะเนาะแต่ถ้าเกิดจะให้ confirm เลยนะผมก็คือมันจะต้องเบรกเส้นตรงนี้ก่อนนะผมว่าเบรกเส้นตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะแล้วมีการยืนตรงนี้แถวๆนี้ก่อนนะผมแล้วเบรกเส้นตรงนี้แล้วยืนตรงนี้เราก็จะบอกได้เลยว่านะผมมันคือการกลับตัวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะโอเคสรุปเอาตรงๆเลยนะผมก็คือถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยมันเขียวมันอะไรพวกนี้แล้วก็มันไม่มีข่าวในช่วงระยะสั้นๆตรงนี้นะผมมันก็จะทำให้ตัวตัวของคริปโตเคอเรนซีนะบูบูบวกกันเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมโอเคแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนนะผมสามารถกด Membership ได้นะครับผมผ่านลิงก์ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์แรกนะครับผมถามว่ามีอะไรบ้างนะครับผม Discord ตรงนี้นั่นเองนะผมก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสงสัยหรือหรือจะให้ผมเนี่ยทำการวิเคราะห์กราฟแบบเป็นรายตัวนะผมก็สามารถมาถามในนี้ได้นั่นเองนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรยังไงตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยให้ผมวิเคราะห์ให้ตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็ตรวจการบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็คือใน Membership เนี่ยใน Discord ตรงนี้นะผมก็สามารถมาพูดคุยตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกแบบทั่วไปนะผมที่ไม่ได้ Membership เนี่ยก็จะอยู่ในแชทรวมสามารถพูดคุยกันได้นะผมแต่ว่าผมจะไม่ค่อยตอบในเชิงเทคนิคหรือลึกๆนะครับผมก็อันนี้เก็บไว้ให้ชาวสมาชิกผู้เสพกาวนะผมได้ถามได้ตอบกันนั่นเองนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมและมีอีกทางไหนที่จะสนับสนุนผมได้นะครับผมก็คือผ่านทางการกดไลค์นะผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับผมหน้า Facebook อ่ะก็แปะไปเลยนะครับผมก็เรียกไลค์กันมาด้วยก็ได้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนผมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอให้ทุกคนนั้นได้กำไรเห็นเขียวๆอย่างนี้ตลอดไปจุ๊บๆสวัสดีครับผมรักทุกคนนะครับมั่ว